สวัสดีครับผมเบียร์อีซูซุจัดให้ทีมงานไปขายอีซูซุเมโทรสาขางามวงศ์วาน วันนี้เบียร์ก็มีภารกิจนะครับผมนะไปร่วมนะครับผมกิจกรรมทางกลุ่มคลับอีซูซุนะครับผมที่จัดขึ้นนะครับก็คือร่วมกันไปทำบุญที่วัดพระบาทน้ำพุนะวันนี้เราก็มีสมาชิกหลาย ๆ ท่านเลยนะครับที่มาร่วมที่จะไปทำบุญนะครับผมที่วัดพระบาทน้ำพุด้วยกันนะครับตอนนี้เราก็มีหลากหลายคันเลยนี่มาพร้อมกันนะครับผมเดี๋ยวเบียร์จะพาไปดูนะครับว่า พี่ๆเนี่ยนำรถอีซูซุรุ่นไหนมาบ้างนะครับผมแล้วแต่งอะไรมาบ้างนะครับนี่คันนี้เป็นรถ4ประตูนะครับผมรุ่น Highlander 4ประตู นะครับเครื่องยนต์ 1.9 นะครับผมตัวยกสูงแต่ว่าแต่งเป็นอีราฟแคะนะครับนี่ แต่งเป็นอีราฟแคะสีขาวมุกนะครับ นี่คันนี้ก็ใส่ นะครับผม ที่ครอบอีซูซุนะครับผมเป็นไทเทนะ นี่ล้อนะครับผม TE ล้อนี้เป็น TE 37นะครับผมเป็นสีแบบเทาดำนะยางดีเซติ 265/60 R18 นะครับนี่ คันนี้ใส่คอกซิ่งด้วยนะเป็นคอกแบบว่าไทเทเลยนะครับผม คันนี้ก็เป็นรุ่น Cab 4 1.9 ในเกรด LDA นะครับนี่นะ ใส่แม็กนะครับผม รอๆอย่างนี้ให้เลยนะครับน่าจะโหลด หน้า2หลัง3นะครับหน้า2หลัง3ประมาณนี้ แต่งสปอร์ตนะครับผมวิชั่นนะครับ คันนี้ก็เป็นรุ่น Cab 4นะครับผมที่แต่งเพิ่มขึ้นมานะครับกับชุดสเกิร์ตนะครับผม sporty นะ นี่ คันนี้ก็นะครับผมใส่ เป็นตัว Highlander 4 ประตูยกสูงนะครับใส่ ยาง ใส่ยางดีเซนตินะครับ 265/60 R18 นะครับ ใส่ล้อ T37 นะครับยอดแดง Japan นะครับ นี่ คันนี้ก็ใส่ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับผม ลายตาราง นี่เดี๋ยวมาดูคันนี้ครับคันนี้ก็เป็นแต่งนะครับผมแต่ง sporty เหมือนกันนะครับผมเป็น Cab 4นะครับ ที่ใส่สเกิร์ตรอบคัน sporty นะครับผมในรุ่น Sport One นั่นเองนะครับ คันนี้ก็โหลดด้วยนะโหลดใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับฝากระโปรงมอนซ่านะนี่ ฝาโปรงมอนซ่า อันนี้น่าจะเป็นตัวครอบกัน กระจังหน้านะครับผมเป็นลาย Kevlar นะครับ อันนี้ครอบกระจกมองข้างลายแคปล่า นี่เป็นล้อ TE37 ก้านตรงนะยอดแดงนะครับผมงานเลเซอร์นะครับ ครอบดุมล้อสีม่วงนะครับผมคันนี้ก็เป็นรุ่นแคปโฟ นะครับผม 1.9 คันนี้ก็ใส่ ค้ำหลบป้ายของน้า KM นะครับผมหรือน้ากมลนั่นเอง สวยงาม นี่มีสมาชิกด้วยครับผม Isuzu D-Max 2020 ขับนะครับผมนะสมาชิก 2019 นะครับนะถ้าเจอก็ทักทายกันได้นะคันนี้ก็เป็น Highlander นะครับผม ตัวยกสูง4ประตูนะครับก็ใส่ยาง TE37 ก้านยกนะครับหยอดแดงงานเลเซอร์ใส่น็อตสีน้ำเงินครอบเบรกสีน้ำเงินนะครับ นะคันนี้ก็แบบ สวย นี่คันนี้นะครับผมเป็น V-Cross นะครับผม V-Cross เครื่อง 3,000 นะครับสีน้ำเงินในเกรด M นะครับผมตัวท็อปสุดก็แต่งออฟโรดมาเต็มที่เลยนะ นี่ดูกระจังหน้าเปลี่ยนกระจังหน้ามานะครับผม พร้อมลุยนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงคาร์บอนของพี่เอ็มธนูทองนะครับ นี่ เป็นลายพิมพ์นิยมเลยนะครับผม คันนี้ถึงจะเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่แต่ก็เซ็นเซอร์เรายังเอาไว้อยู่นะครับเซ็นเซอร์หน้า นี่ล้ออันนี้เปลี่ยน ดุมเบรกใหม่นะครับผมนะโอ้คันนี้น่าจะหลายตังค์อยู่ครับแต่ง นะครับผม นี่เจ้าของรถนะครับผมนี่ อีซูซุเมโทรนะครับผมเนี่ยคันนี้นะครับผมเหลืออย่างเดียวครับติดปีกนะ <laughs> ครับผม ไงเดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับว่าเราจะทำกิจกรรม อะไรต่อไปนะครับผมแล้วเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูปรวมหมู่กับพี่ๆสมาชิกทุกๆท่านก่อนนะครับผมนะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวร่วมเดินทาง ไปที่วัดพระบาทน้ำพุกันว่าเราจะ ทำกิจกรรมอะไรต่อไปนะครับ
Chirp.
ครับตอนนี้ก็ เราก็มา อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดถ่ายรูปหมู่นะครับผมนะ ตอนนี้เราก็อยู่จังหวัดลพบุรีแล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็ได้มาถึงวัดพระบาทน้ำพุเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้สมาชิก พี่ๆทุกท่านนะครับกำลัง ลำเลียงสิ่งของบริจาคนะครับนะมาไว้ตรงนี้รวมกันอยู่นะครับผมนี่จะเห็นว่าพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับกำลัง เอาของที่มาบริจาคเนี่ยอยู่หลังกระบะนะครับผมก็กำลังลำเลียงเอาลงมานะครับผมนะก็จะมี มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นข้าวสารนะครับผมกระดาษทิชชู่นะครับผมนะ แล้วก็ของใช้นะครับผม ยานะครับ เป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับผมตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น เรียกว่า เป็นโกดังหรือว่าที่เก็บนะครับผมของบริจาคนะครับที่ พี่น้องนะครับผมที่มาบริจาคณ วัด พระบาทน้ำพุนะครับ ตอนนี้
น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใคร ให้ มา เหมือนการพึ่งพา ภาษา ความเข้าใจ